ตามสบายเลยค่ะ
โอ้โหตามก็ไม่ทันแล้วครับคุณผู้ชมครับบอกเลยนะว่าเมื่อกี้เนี่ยไม่แอบเห็นเหล่าซุปตาตัวท็อปของเราทั้งสามนะครับวิ่งเนี่ยหน้าตั้งเลยครับก็จะอยากรู้เหมือนกันเขาวิ่งไปไหนกันนะฮะเพราะว่าตอนนี้นะครับผมไม่รายการบางกอกกระซิบก็สิบกระซิบนะครับผม พาคุณผู้ชมอยู่ที่กองถ่ายทำโฆษณาตัวใหม่ล่าสุดเลยนะฮะอยากรู้เหลือเกินนะว่าเป็นโฆษณาอะไรเดี๋ยวตามไปดูดีกว่าครับไปเลยครับ
งานนี้แหละก็ขอแดกกันอย่างสดชื่นชนิดปิดซอยเรียกกันเลยล่ะจ้ะพี่จ๋า เพราะว่ากองถ่ายโฆษณาชิ้นนี้แหละครับทุ่มทุนเนรมิตสร้างฉากสตรีทฟู้ดที่มีแต่อาหารไทยน่ากินน่ากินแถมได้คู่ขวัญเจมมาแล้วก็คิมเบอร์รี่มาประกบกันอีกด้วยล่ะพร้อมขนเอ็กซ์ตร้าตัวประกอบมาเข้าฉากกันอีกกว่า100ชีวิตโอ้ยพูดแล้วหิวอยากจะขอซื้อของฟรีให้พวงเป็ดแล้วก็เรอออกมาดังๆให้มันสะเทือนถึงดวงอาทิตย์ไปเลย
สวัสดีครับคุณน้อยนาครับสวัสดีครับแอบเห็นพระนางคู่หนึ่งวิ่งหนีอะไรก็ไม่รู้ฮะเกิดอะไรขึ้นครับวันนี้
ถ่ายทำหนังโฆษณา
ครับผม
เรื่องใหม่ล่าสุดของเป๊ปซี่ค่ะ
โอ้โห
จากมื้อธรรมดาที่ทุกคนทานกันอยู่แล้วเนี่ยทุกวันเนี่ย
ปกติ ฮะ
ก็คือสามารถที่จะ turn มาเป็นมื้อพิเศษพิเศษค่ะ
สุดยอดเลยนะฮะถ้าหน้าตาสดชื่นจะต้องเป็นยังไงฮะพร้อมนะฮะ1 2 3เดียแหละฮะน่ารักที่สุดแล้วครับแล้วเดี๋ยวเราจะเจอกันอีกทีวันไหนอะไรยังไงบ้างนะฮะ
นี่ค่ะ ก็พรุ่งนี้เลยค่ะที่ลานเซ็นทรัลเวิลด์นะคะจะมีงาน
ครับผม
Pepsi Food Party นะคะก็คือมีวันที่
ครับผม
16 17 18 กันยายนนี้
โอ้ โอ้สดชื่นคุณผู้ชมครับไม่เจอวิธีการคลายร้อนของมันแล้วฮะเดี๋ยวช่วงหน้านะผมเรามาเจอพระเอกนางเอกของโฆษณาตัวนี้กันดีกว่าครับรับรองเลยนะว่าต้องสดชื่นแน่นอนตอนนี้นะฮะขอไหมโอ้เย็นจังเลย
ตอนนี้เรามาเจอซุปตาเจมส์คิมคู่ขวัญของโฆษณาตัวนี้กันเลยจ้า สดชื่น
สวัสดีครับสวัสดีครับผมปกติแล้วเนี่ยมีวิธีการดับร้อนหรือดับกระหายหรือว่าทำให้ตัวเองสดชื่นเนี่ยยังไงบ้าง
นอกจากอาบน้ำแล้วนะ <laughs> ใช้ห้องแอร์สุดยอดเลยครับผม
ใช่ ก็ใส่ผ้าเย็นนะคะตรงคออย่างที่เห็นเมื่อกี้อะค่ะ
ใส่ผ้าเย็นอ๋อแล้วกินอาหารเผ็ดๆเงี้ยหน้าตาเราเป็นยังไงเอาที่เจมส์ก่อนพร้อมนะ1 2 3อันนี้โดนเหยียบเท้าโอ้ย
อันนี้เปรี้ยวอะวะ
อันนี้ก็เผ็ดนะ อ่ะแล้วอย่างคิมครับพร้อมนะอ่ะ1 2 3
น้ำตาไหล
ตอนนี้ทำท่าสดชื่นเนี่ยอยากเห็นแบบเลเวลแบบ peak ที่สุดเลย1 2 3มือ
เล่นใหญ่ไง
โอเคอ่ะ อย่ายอมแพ้เขานะฮะพร้อมนะฮะ1 2 3
ซ่า สดชื่นซ่า สดชื่น
ต้องเจอกันอีกทีวันไหนครับเนี่ย
เจอกันอีกที
เจอกันวันพรุ่งนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ วันพรุ่งนี้หน้าลานเซ็นทรัลเวิลด์นะคะ
มี 3 วันเลยนะครับ
มา
ไปเจอกันได้ครับรับรองว่าสนุกทุกวันแน่ๆครับผมคุณก็ต้องมาทำท่าซ้ายพวกเราดูด้วยนะครับผม
อ๋อสดชื่นให้เราเห็นเลยใช่ไหมฮะ
ก่อนจากซุปตาของเราล่ะขอทิ้งทวนความสดชื่นให้น้ำกระเด็นติดทีวีกันไปเลยจ้า Come on เย้
สดชื่ น สดชื่น
งานเนี้ยบอกได้คำเดียวเลยว่า สุดยอด มันเสด็จสดชื่นสะเดายกซอยซุปตาเจมส์คิมจริง ๆ จ้าพระคุณแม่คุณ
ก็สิกระซิ